สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกคนนะครับ วันนี้เจอกันกับพรีวิวฟุตบอลประจำวันกันนะครับ วันนี้เข้าสู่ช่วงกลางสัปดาห์พุธ 12 กุมภาพันธ์ วันนี้นอกจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ทำการแข่งขันกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมีแมตช์ตกค้างน่าสนใจของเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วย แล้วก็เป็นศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เอเวอร์ตันเจอกับลิเวอร์พูลครับ วันนี้เข้มข้นแน่นอน ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เราจะหยิบยกกันมา ส่วนแชมเปี้ยนลีกเราไม่ทิ้งนะครับ พูดถึงแน่นอนวันนี้ก็จะเลือกคู่ของคลับบรูซกับอตาลันตามาอัปเดตความพร้อมก่อนเตะกันสักหน่อยครับว่าด้วยเรื่องของเกมพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับ คืนนี้จะลงฟาดแข้งตอน 2:30 น.เอเวอร์ตันทีมอันดับ 16 เจอกับลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงครับ ซึ่งเอเวอร์ตันเองเกมล่าสุดเล่นในบ้านแพ้บอร์นมัธไป 0-2 นะครับ แล้ววันนั้นก็ใช้นักเตะแกนหลักในการลงเล่นค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเรื่องของสภาพความฟิตเองก็ยังคงเสียเปรียบลิเวอร์พูลเพราะว่าลิเวอร์พูลเองเนี่ยถึงแม้ว่าเกมล่าสุดจะพลิกล็อกนะครับตกรอบ FA คัพด้วยการแพ้พลีมัธ 0-1 แต่ว่าวันนั้นเนี่ยใช้นักเตะแกนหลักน้อยมากนะครับจนเป็นที่มาของการตกรอบ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ไปเอาชนะสเปอร์มาได้ 4-0 ในบอลคาราบาวเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศมาได้ ก็ทำให้วันนี้มีความหมายครับต่อทางเอเวอร์ตันพวกเขากำลังลุ้นหนีตกชั้น ส่วนลิเวอร์พูลเองวันนี้ถ้าเคลียร์ถ้าชนะเอเวอร์ตันได้ก็จะมีความห่างนะครับกับอาร์เซนอลทีมอันดับที่2เนี่ย เพิ่มเป็น 9 คะแนนหลังจากเตะเท่ากันถ้าชนะได้ ซึ่งเอเวอร์ตันความพร้อมวันนี้นะครับกองหน้าคงต้องใช้เบโต้แล้วก็ตัวปีกความหวังชั่วโมงนี้ยังคงเป็นอิลิมาน NDI นะครับแล้วก็อับดุลัยดูคูเร่เป็นแนวรุกตัวสำคัญ ขณะที่ลิเวอร์พูลครับพักนักเตะไว้เยอะใน FA ครับแล้ววันนี้ก็กลับมาใช้งานพวกโคดี้กักโปโมฮัมเหม็ดซาร่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับนักเตะเหล่านี้เป็นต้นนะครับก็จะมี พวกตัวหลัก comeback เทรนต์อาร์โนเฟอร์จิลฟานไดก็คงเป็นทีมลิเวอร์พูลที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยวันนี้ครับก็ถ้าเจอกันนะชั่วโมงนี้เนี่ยผมยังมองว่าเอเวอร์ตันอาจจะมีช่วงเวลาที่ดีขึ้นหลังจากเดวิดมอยกลับมาคุมทีมแล้ว แต่ว่าบางนัดเองก็ยังเห็นจุดอ่อนแล้วก็จุดบกพร่องอยู่ค่อนข้างเยอะครับลิเวอร์พูลเองเพิ่งมีความเจ็บช้ำมาจากการตกรอบ FA ครับด้วยวันนี้ก็คงต้องกลับมาเรียกความมั่นใจเรียกศรัทธาแฟนบอลกลับคืนมาถึงแม้ว่าจะไปเยือนเอเวอร์ตันแต่สภาพทีมณชั่วโมงนี้ถ้าเป็นทีมชุดใหญ่ลิเวอร์พูลยังคงดูดีกว่าเอเวอร์ตันครับวันนี้ผมมองว่าลิเวอร์พูลเองจะมีลูกฮึดกลับมาเอาชนะเอเวอร์ตันได้และคงเป็นชัยชนะที่พวกเขากลับมาเรียกความมั่นใจได้แน่นอน3แต้มจะเป็นของลิเวอร์พูลนะครับแล้วเรื่องของประตูการยิงอะไรพวกนี้นะครับก็น่าจะเห็นประตูแล้วก็สกอร์สวยๆจากลิเวอร์พูลได้เลยครับนั่นคือพรีวิวคู่แรกนะครับยังไงฝากช่องด้วยนะครับถ้า ติดตามกันก็กด follow กันด้วยทักทายคอมเมนต์พูดคุยนะครับอัปเดตสถานการณ์ต่างๆได้ที่หน้าช่องโปรไฟล์ได้เลยครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับสั้นๆเลยในเกม Play-off ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมแรกคืนวันนี้ครับเที่ยงคืน 45 คู่ของคลับบรูซจากเบลเยียมเจอกับอาตาลันตาทีมจากอิตาลีนะครับซึ่งคลับบรูซเองเนี่ย เกมล่าสุดที่เล่นไปในลีกชนะลูเวน 1-0 ส่วนอตาลันตาฟอร์มสุดยอดบุกไปเอาชนะเวโรนา5-0 วันนั้นพร้อมกับฟอร์มการเล่นของมาเตโอเรเตกียิงคนเดียว4ประตูนะครับถ้าว่าด้วยเรื่องของอันดับการจบในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสเนี่ยคลับบรูซจบอันดับ 24 ก็คืออันดับสุดท้ายเกือบจะตกรอบอยู่แล้วนะครับส่วนอตาลันตาเองจบอันดับ 9 เกือบจะได้จบ top 8 เกือบจะได้เข้ารอบอยู่แล้วนะครับซึ่งดูจากผลงานตรงนี้เนี่ยค่อนข้างต่างกันแล้วก็เรื่องของประสบการณ์ของอตาลันตาด้วยผมว่าเวลาเล่นฟุตบอลยุโรปร้ายกาจแล้วก็วางแผนมาดีนะครับวันนี้พวกเขาบุกมายังคลับบรูซนะครับอย่างน้อยๆแย่สุดคงเสมอและมีโอกาสไม่น้อยผมเรียกว่าโอกาสมากเลยถ้าจะชนะครับบูสก็คงเป็นเรื่องที่พวกเขาน่าจะต้องทำให้ได้ในเกมค่ำคืนวันนี้นะครับผมมองว่าอตาลันตามีโอกาสถึงขั้นบุกชนะครับบูสถึงถิ่นได้เลยครับนั่นคือพรีวิวทั้งหมดของฟุตบอลวันนี้แล้วนะครับขอบคุณมากที่ติดตามการไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆนะครับก่อนเตะได้ใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ